Amway ที่คุณเคยรู้จักมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว รู้หรือยังว่า Amway เนี่ยมีคาเฟ่ของตัวเองแล้วนะ โคตรน่ากินอร่อยมากๆ เคยไปตำกันหรือยังอ่ะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ มีมากมายหลากหลายเมนูให้เลือกตำกัน แถมสุขภาพดีด้วย เมื่อก่อนผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่แอนตี้ Amway มากๆ เพราะนักธุรกิจ Amway เนี่ยชอบชวนผมมาทำอะไรก็ไม่รู้ ผมก็อึดอัดอะนะรำคาญบอกตรงๆ แต่ลึกๆเราก็รู้และใครๆก็รู้ทั่วหน้ากันว่าสินค้า Amway เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ ปีแลบระดับโลก ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากๆ ใครที่กินอยู่หรือใครที่เคยกินก็ต่างก็รู้ว่าถ้ากินแล้วเนี่ยสุขภาพดีแน่นอน ยิ่งถ้าเราต้องการดูแลคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยจัด Amway ให้ท่านเลย เพราะใครๆก็อยากกินทั้งนั้นแหละแบรนด์ระดับโลกอะเนาะ ก็เลยตัดสินใจสมัครไปเลยร้อยเดียวเอง เพราะถ้าไม่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยซื้อไม่ได้นะจ๊ะ แถมถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยมีส่วนลดและโปรโมชั่นมากมายเลยนะ ถ้าคุณรักใครคุณก็ควรให้สุขภาพที่ดีกับเขาด้วยผลิตภัณฑ์ของ Amway ดูดีทุกคนดูดูดูผลิตภัณฑ์สำนักงานช็อปดูดีไปหมดน่าเข้าน่าซื้อมากๆ นอกจากจะมีคาเฟ่แล้วก็ยังมีมุมทำงานหรือมุมนั่งชิลนะ สถานที่นี้ก็คือ Amway สำนักงานที่รามคำแหงนะทุกคนนะ ว่างๆก็ลองมาตำกันดูนะ นอกจากจะมีกาแฟกินมีคาเฟ่กินขนมอร่อย แถมยังเสริมสุขภาพอีกต่างหาก โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้น บอกเลยว่าติดใจมากๆ แจ๋วจริงๆ คนวัยทำงานที่กำลังเติบโตในสายงานที่กำลังดูแลผู้ใหญ่ดูแลคนในครอบครัวเนี่ยต้องจัดเลยนะ ถ้าเราจะซื้อของกินซื้ออันนู้นอันนี้ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันเสียสุขภาพเนี่ยก็เปลี่ยนมาซื้อของ Amway ไปให้ท่านดีกว่า เชื่อสิหลายๆคนเขาก็แอนตี้ Amway กันทั้งนั้นอะเพราะว่านักธุรกิจหลายๆคนที่ทำผิดวิธีเนี่ยเขาก็ไปชวนทำอันนั้นอันนี้ให้มันยัดเยียดทำให้เราอึดอัดเนาะ แต่มีใครบ้างอ่ะที่จะปฏิเสธการกิน Amway ถ้ามีคนซื้อมาฝาก เพราะเราก็รู้กันว่าสินค้า Amway มันดีระดับโลกมันเป็นแบรนด์ระดับโลก ถ้าคุณรักตัวเองรักคนในครอบครัวรักคนรอบตัวคุณคุณก็จัดสินค้า Amway ไปดูแลพวกเขาและดูแลตัวเองกันนะจัดไปเลยทุกคนจัดไปเร็วๆให้ด่วนๆ